สงกรานต์นี้ว่างไหมคะ พร้อมรับงานเอ็นค่ะ
ถูก
entertain ว้าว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 
มาด้วยแล้ว
มองแล้วของกูไหม
ไม่ให้กินหรอก
เอาไหม
มันเข้ามาเที่ยวนึง แล้วหนูก็เลยแกล้งเขาบอกว่าดาวหนูสายแตก ที่เลยหนูไปเมื่อวานเนี่ย
ก็ทั้งดูรถแล้วอะ
ฮะ
ลงแล้วอะ
ลงเท่าไหร่อ่ะ
สองร้อย
อืม ตั้งร้อยนึงมันไม่เลยไปอ่ะ ออกมาห้าร้อยโลพี่
ก็ห้าร้อยโลให้เราไง
อืม น้อยๆไม่ไปละ
หมดแล้วไงพอแล้ว
อืม ชื่นใจ อ้า
ข้าวไข่ชะอมกว่า
อืม
ตักให้หมดหม้อ
จัดไปเดี๋ยวต้มมาม่าใส่ <laughs> มากูมา ไป ลงไป ลงแค่ ลงไปแค่ มาแค่ มาแค่ มา เร็ว กูนี่นะ กูมา กู มา เจ๊ กูเร็ว นี่เร็ว พ่อ พ่อ อ่ะเร็ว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 มา มาเน่เน่มาเร็วบัว มาเร็ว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 บัวเนี่ยเร็ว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 มา ไปไหน บัวมาเนี่ย มา เร็วบัว มา เร็ว เอ๊ะ มา เร็ว มา โบ อู้อู้อู้มา นี่ นะ มา อึ๊บมาอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บขาหลังด้วย เออ นั่ง โอเค น้ำคั่ว